เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะเกก็เติมเงินเรียบร้อยแล้ว วู้ Ancient Godly Monarch นะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวขอคลิกเติมเงินครั้งแรกก่อน กดรับรางวัล นี่ไงได้แล้ว ดูดูดูสองหมื่นสี่ทุกคน อันนี้คือเกดยังไม่ได้เรียกภูตออกมา เกดต้องเอาภูตออกมาก่อน นี่ภูตตัวนี้เนี่ย พลังลบเยอะมากๆเลย กดใช้ปุ๊บ สี่หมื่นสอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer สวัสดีค่ะ มาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกมที่ภาพสวยอลังการสร้างจากนิยายชื่อดัง ชื่อเกมว่า Ancient Godly Monarch นั่นเองนะคะ ราชันเทพบัมพการวู้ตอนนี้เนี่ยเกมนี้เนี่ยเขามีถึง สิบสอง เซิร์ฟแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเพิ่มไปอีกเรื่อยๆเลย ซึ่งเกดก็เล่นมาแล้วสักพักหนึ่งดูสิเห็นไหมเอ่อเซิร์ฟเวอร์สิบสองเนี่ยเกตเลเวลสี่สิบเอ็ดแล้วนะจ๊ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเกตจะเล่นตัวใหม่แล้วกันเนาะ โอเคนะ เดี๋ยวสร้างตัวละครใหม่เพิ่มเติมแล้วก็เล่นให้ทุกคนดูได้ไหมนะ นี่นะคะ อันนี้คือตัวละครเดิมของเกตแล้วก็เคยเติมเงินไปแล้วเรียบร้อยด้วยนะจ๊ะ เห็นปะน่ารักมาก แล้วก็เกมเนี้ยมันแบบเล่นเกตเล่นในโปรแกรม BlueStacks สี่ นะคะ เกมนี้มันเป็นเกมที่สามารถเล่นได้มือถือ iOS แล้วก็ Android นะ แต่ว่าเล่นใน BlueStacks สี่ ในคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ลื่นเหมือนกัน ลื่นไหลมาก โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเล่นตัวใหม่นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันมีทั้งหมดกี่ตัวละครอะไรอย่างนี้ อ่ะ ตัวละครทั้งหมดนะคะ มันมีสี่ตัวนั่นเอง ถ้าเกิดว่าอยากเล่นตัวละครผู้ชายเนี่ยจะมีสอง ก็คืออาชีพดาบราชันนะคะแล้วก็อันนี้เป็น อ่า เหมือนเป็นอีกร่างหนึ่งของดาบราชันดูดิโคตรเท่นะคะ เวลาแบบโจมตีเป็น skill อีก skill หนึ่งนะ อ่า แล้วก็ผู้ชายอีกอันนึง อ่า เป็นอาชีพกระบี่เทวะนะคะ แค่นี้ก็เท่แล้วใช่ปะ ทุกคนต้องเห็นอีกร่างหนึ่งของกระบี่เทวะ ดูนะ โอ้ my god โคตรหล่อ โคตรเท่ นี่ เออเราจะให้ไปดูผู้หญิงบ้างนะคะ ตัวละครผู้หญิงที่เกณเล่นเมื่อกี้เลยนะคะ อาชีพกรงจักรหรือว่าจักรอสูรนั่นเองนะคะ อันนี้คือยังไม่ใช่เป็นร่างพิเศษ อันนี้คือร่างธรรมดา ยังดูดิ โคตรเท่ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูร่างพิเศษกันบ้าง ฟึบ ดูมีปีกแล้ว มีปีก เออ เกมนี้พูดเลยว่ามีฟีเจอร์บินได้นะจ๊ะ นี่ แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเฮ้ย มันดู dark เกินไป มันดูแบบตัวละครตัวนี้มันดูโหดเกินไป แต่เกดว่าเท่มากเลยนะตัวเนี้ย ก็มีอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ชื่อว่าอาชีพนักธนูนั่นเอง น่ารักมาก ศรเทวทูต ดูดิตัวละครแบบแนวโลลีอ่ะ เออ แบบตัวละครโคตรน่ารักพูดเลยนะคะ อันนี้นะคะ คือเกดมีอาชีพรู้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นศรเทวทูตดูบ้าง อ่ะ เดี๋ยวดูตัวละครตัวนี้ก่อน ฮึบ นี่ อันนี้อีกฟีเจอร์หนึ่งนะ คือตัวละครตัวนั้นน่ะเกตั้งว่า Progress แปดสิบเก้า ไปแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้เกจะเอา Progress เฉยๆ จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อะลองดูนะ ปึ๊บ เฮ้ย ได้ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเกจะเล่นตัวนักธนูนะคะ หรือว่าศรนั่นเองนะคะ ใช้ศรนั่นเอง อ่ะ เล่นในโปรแกรม BlueStacks สี่ นะคะ ก็ใครอยากเล่นกับเกนะ ก็ดาวน์โหลดโปรแกรม BlueStacks สี่ ได้เลยนะคะ แล้วก็ search คำว่า Ancient Godly Monarch นั่นเองนะคะ แล้วก็คลิกเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ที่ สิบสอง ซึ่งในอนาคตเนี่ยมันจะมี สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ไปอีกเรื่อยๆเลยนะคะ โอเค เริ่มผจญภัยจ้า นี่ โปรเกรส การทดสอบเข้าเรียนของสถาบันตี้ชิงกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ท่านยังไม่รีบไปตั้งใจฝึกอีกเหรอ โอเค กำลังจะไปค่ะ อ่า เกมนี้นะคะ มันจะเป็นเนื้อเรื่องเหมือนนิยายเลยนะคะ เป็นแบบเราก็คือเล่นไปตามเนื้อเรื่องของเขานะ ซึ่งเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยเลเวลขึ้นโคตรไว คือของตัวละครที่แล้วอะเกมเล่นแค่แบบไม่กี่ชั่วโมงอะขึ้นมา สี่สิบเอ็ดเว้ย คือแบบมันเร็วมาก เร็วมากๆ เร็วเว่อร์ๆไปเลยนะ แล้วก็ฉากอลังการมาก ฉากสวยมากสมจริง แล้วหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะจ๊ะ นี่หมุนได้นะจ๊ะ สวมใส่เสื้อผ้าได้ อะไรได้ครบ มีสัตว์ขี่ด้วย เออ แต่สัตว์ขี่รู้สึกว่าจะเลเวลยี่สิบ อืม นะคะ จำได้ว่าเลเวลยี่สิบนะ โอเค แล้วก็สัตว์ขี่หน้าตาน่ารักมากอะ่ะ เดี๋ยวอันนี้เนี่ยเกดจะลองเล่นอาชีพนี้ให้ดูนะ แล้วเดี๋ยวจะไปคลิกของอาชีพกงจักรให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค การเติมเงินครั้งแรก อันนี้ของนักธนู อู้ อาวุธน่ารักมาก อาวุธของแต่ละอาชีพก็ไม่เหมือนกันอีกนะ แล้วก็เติมเงินครั้งแรกเนี่ย มีพลังลบ หมื่นหกพัน เลยนะจ๊ะ แล้วก็ได้สมุนอีก หมื่นสองพัน รวมกันแล้วประมาณ สองหมื่นแปดพัน คิดดูนะ คือเราเพิ่งเลเวลแปดใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าพลังลบเราขึ้นแบบ สามหมื่น แล้วอะไรเงี้ย โคตรเท่ <laughs> เออ เก๋นะ เก๋มากเลยนะคะ so เขาบอกว่าเกม Ancient Godly Monarch เนี่ย เป็นเกมที่ให้อารมณ์เหมือนแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี บน พี ซี อะ แต่ว่าเล่นได้ในมือถือนะ คือเหมือน คือมันเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ นั่นแหละค่ะ แต่มีภาพกราฟิกแบบ Full ทรี ดี อืม สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย แล้วก็ skill มันก็คือเนี่ยจะบอกเลยว่า เลเวลขึ้นไว เพราะฉะนั้น แป๊บเดียวอะเล่นแค่แบบชั่วโมงหนึ่งก็แบบ ห้าสิบ แล้วอะไรเงี้ย คือดี แล้วก็มีเนื้อเรื่องให้อ่านเหมือนแบบเหมือนอ่านนิยายเลยนะคะ สนุกมาก เพลินๆไปเรื่อยๆอะ คือบางคนเขาจะขี้เกียจอ่านใช่ไหมก็จะกดข้าม แต่ว่าเกดแนะนำว่าอ่านดีกว่า เพราะว่าเนื้อเรื่องมันสนุกจริงๆนะคะ โอเค มา ตอนนี้เกดเวลสิบเอ็ดแล้วเห็นปะ เล่นแป๊บเดียวเองอะ ตระกูลเนี่ยได้แย่งขังทุกคนเอาไว้ แล้วก็มีอาวุธให้เราสวมใส่ ตอนนี้เนี่ยขอคลิกเข้าไปดูในกระเป๋านิดนึงนะคะ มันมีเสื้อผ้าที่แบบเนี่ย ที่ไม่ได้ใช้แล้วก็กดขายไปได้ อ่า โอเค กดรับ กดรับ กิจกรรมเปิดเซิร์ฟ อ๋อ อันนี้คือถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เอ่อ ทางเลเวลทางเซิร์ฟนะคะ มีเลเวลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะได้รับของต่างๆ อะไรอย่างนี้ อ๋อ ก็โอเคอยู่ แล้วก็มีแบบรายวันนะ รับของรายวันอะไรอย่างนี้ด้วย นี่จะได้ skill เพิ่มอีกแล้ว แล้วก็ต่อไปก็ต้องเวลยี่สิบห้า เดี๋ยวเลเวลสิบห้า เกจะมีปีกทุกคน อ่า โอเค ตอนนี้สู้กับบอสก่อน ฮึบ ชึบ อ่า ตอนนี้เนี่ยคือพลังลบยังน้อยนิดไง แกคิดว่าเราควรเติมเงินครั้งแรกนะคะ นี่ไงใส่ปีก ฟิว ปาบเข้าไป ฟึบ ปีก ชึบ นั่นแหละมาแล้ว โอ้โห คือตัวละครโลลีมาก ทุกคน น่ารักมากเลยอ่ะ ชอบชอบ นี่เรากำลังบินมาบน เอ่อ ดาบ ดาบยักษ์ หูยฉากสวยมาก ชอบอ่ะ คือเกมนี้เนี่ย พอเวลมันขึ้นไวไงคะ แล้วก็ skill โจมตีมันเยอะมาก หลากหลายมากเลยนะ ทำให้แบบเพลินมากๆเลยนะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดของฉากที่ค่อนข้างที่จะเยอะ คือเกมนี้เนี่ยเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะ แล้วคือเล่นได้ลื่นไหลมากเลยอะ คือถ้าเล่นใน BlueStacks สี่นะ คือจะลื่นมากจริงๆ เกดพูดเลย อันนี้คืออะไร รูปลักษณ์ คืออะไรอะ รูปลักษณ์ มีให้คลิก อ๋อ ลบอยู่ไม่สามารถคลิกได้ โอเค เดี๋ยวออกก่อน แล้วแบบ คือเกมนี้ตัวละครทำออกมาแบบเท่ แล้วแบบแอบแบบน่ารักก็มี เออ ใครชอบตัวละครน่ารักน่ารักนะคะ เล่นอาชีพนักธนูเลย แบลสุดจริงนะ โอเค เดี๋ยวสักเวลยี่สิบแกจะเติมเงิน เติมเงินขั้นต่ำรู้สึกว่าจะสามสิบห้าบาทนะคะ แล้วก็เราจะได้ เอ่อ พลังลบค่อนข้างที่จะสูงมากเลยทีเดียวนะจ๊ะ โอเค ขอคลิกดูแป๊บหนึ่งนะ ให้ดูตัวละครแป๊บหนึ่งนะคะ ฟึบ ดูดิ เห็นไหมตัวละครน่ารักมาก อุ้ย เห็นกาการนานเลยอะ ตอนนี้พลังลบ ห้าพัน แล้วนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเติมเงินเนี่ยจะหลายหมื่น <laughs> มันจะมากกว่านี้ อ่ะ เดี๋ยวเลเวลยี่สิบเนี่ย เกจะไอ้นี่ด้วย ได้สัตว์ขี่ Oh my god นี่คือแฟชั่น แฟชั่นงั้นเหรอ ว้าว Oh my gosh Oh my god น่ารัก โอเค เดี๋ยวตอนนี้ใส่อันนี้ก่อนครับ เซฟรูปลักษณ์ก่อนนะคะ มีเป็น costume ด้วยนะ เสื้อพงเสื้อผ้านะคะ <gasps> น่ารักมาก น่ารักมาก อุ้ยตายแล้ว ทุกคนควรเล่นแล้วก็ควรเติม <laughs> เซฟรูปลักษณ์ก่อนนะคะ อาวุธก็มีหลากหลายด้วยนะ โอ้ my god โอเค โอเค เดี๋ยวพอเวลยี่สิบปุ๊บแล้วเดี๋ยวค่อยกด นี่ไงเราได้สัตว์ขี่แล้ว กดรับฟึบนี่ น่ารักมาก น้องหมาน้อย แต่คืออาชีพ เอ่อ สัตว์ขี่เริ่มต้นเนี่ย น่าจะเหมือนกันทุกอาชีพนะคะ เออ คือเป็นอีตัวหมาน้อยหน้าตาแบบแลบลิ้นแผลบๆ <laughs> เออ โอเค งั้นเดี๋ยวขออนุญาตกดเติมเงินครั้งแรกก่อน เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะ แกก็เติมเงินเรียบร้อยแล้ว วู้ ก็เดี๋ยวนะ เราต้องคลิกรับเติมเงินครั้งแรกอะ ยังรับไม่ได้อะไปฆ่าบอส โอ้ my god ลงฆ่าบอสกดรับเติมเงินไม่ได้ อะข้ามพอร์ตไป ให้เขาสู้ไป เวลยี่สิบเอ็ดแล้วจ้ะ ตอนนี้ยังกดรับอะไรไม่ได้เลยนะ เพราะว่า เอ้ย นี่ไง เราสามารถ อ่า ทำ quest นะคะ แล้วก็กดรับพวกทองพวกเงินอะไรอย่างนี้ได้ เดี๋ยวขอฆ่าบอสตัวนี้เสร็จก่อนนะ โอ้โห เลือดคูณสิบปะเนี่ย อ่ะ แล้วถึงจะไปรับอาวุธ แล้วก็ <sighs> พูดที่ตามติดเรานะคะ พลังลบเกก็จะขึ้นไป สามหมื่นเลย <gasps> โอ้ my god โอ้ my god มาแล้ว โอเค เรียบร้อยค่าเสร็จแล้ว แล้วก็ออกภายใน สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค ก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะคะ เกม Ancient Godly Monarch นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวขอคลิกเติมเงินครั้งแรกก่อน กดรับรางวัล ฟึบ แล้วก็กดใช้ อ้าว อันนี้เป็นหีบ เราต้องใช้เติมเงินนะ นี่ไงได้แล้ว ดู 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 สองหมื่นสี่ ทุกคน อันนี้คือเกดยังไม่ได้เรียกพูดออกมา เกดต้องเอาพูดออกมาก่อน นี่ พูดตัวนี้เนี่ย พลังลบเยอะมากๆเลย กดใช้ปุ๊บ สี่หมื่นสอง พลังลบขึ้นแบบพรวดพราดมาก อลังการที่สุดแล้วจ้า คือเพิ่งเวลยี่สิบสาม แต่ว่าพลังลบขนาดนี้นะ อันนี้คืออะไรอะ ม้วนจำนวนครั้งถ้ามาสู่ อ๋อ งั้นยังไม่ใช้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเก๊ขออนุญาตขาย อุ้ย โอเค ขายพวกที่แบบ มันไม่สำคัญไปก่อน ละกันเนาะ โอเค เคลียร์ เรียบร้อย พลังลบตอนนี้นะคะ มีอยู่ สี่หมื่นสามพัน แล้ว วู้ แล้วก็เลเวลสี่สิบสามนะคะ จะเปิดศาสตราทรงพลัง โอเค ตอนนี้ skill เกก็มีหลากหลายมากๆเลยนะ ฟู่ฟู่แล้วมันก็เป็นแบบโจมตีอัตโนมัติด้วยนะคะ นี่เราสามารถคลิกโจมตีได้นะคะ นี่คือ skill ของเกสนั่นเอง โอเค งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเกสจะพาไปดูอีกอาชีพหนึ่งที่เกสเล่นไว้เลเวลสี่สิบเอ็ดเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตคลิกรับสวัสดิการอะไรพวกนี้ก่อน นี่นะคะ ออนไลน์นานนะคะ ยิ่งได้รับด้วย ก็คืออันนี้เนี่ยเกสออนไลน์ครบสามนาทีนะ เกสก็ อุ้ย ข้าม port ไปก่อน กดรับได้ แล้วก็เนี่ยเหลืออีกแค่ ยี่สิบ วินะคะ ก็จะสามารถรับของได้อีกเรื่อยๆ อันนี้เป็นโค้ด item ลับ ซึ่งเราไม่มี งั้นเดี๋ยวเรารออีกสิบวินาทีแล้วเดี๋ยวคลิกรับเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มีอะไรเติมเงิน เป็นโปรโมชั่นลงทุนการ์ดเดือน อ่า ก็คือถ้าเกิดว่าลงทุนซื้อเงินผูก สามร้อย cash เนี่ย ก็คือจะได้ของตอบแทน เป็นสัตว์ขี่สัตว์อะไรอีก อ๋อ สัตว์บินเหรอ นะคะ ก็จะได้ของเทพๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะ ก็ไปไอ้นี่กันนะ ไปเติมเงิน สามสิบห้าบาทเองอะ คือแนะนำเลย อันนี้คือทำ quest สำเร็จแล้วก็กดรับไปได้อีก โอ้โห ของแจกเยอะแยะมาก นะคะ นี่ไงสัตว์ขี่ ฝึกสัตว์ขี่ได้ เราสามารถฝึกสัตว์ขี่แล้วก็ up level สัตว์ขี่ได้จ้ะ แล้วถ้า up ต่อไปเป็น อู้ อู้ เราสามารถ up level สัตว์ขี่เป็นตัวเมื่อกี้ได้โคตรเท่เลยชอบนะคะ อันนี้เดี๋ยวเกตกดรับอันนี้ก่อน ขอพร เอ้า มีเข้าไปทำ quest ก่อนด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวเข้าไปทำ quest แป๊บนึง นี่สู้กับบอสนะคะ ข้าม port แล้วก็ให้มันสู้ไป แป๊บเดียวแหละ เดี๋ยวก็ชนะแล้ว เพราะว่าตอนนี้พลังลบเรา สี่หมื่นแปดพัน นะคะ อันนี้คืออะไรทีม อ๋อ เขามาชวนคุณเข้าทีม ขอปฏิเสธก่อนนะคะ โอเค เพราะเดี๋ยวเกจะออกแล้ว จะพาไปดูอีกตัวละครหนึ่งแล้วนะ โอเค ตอนนี้เกตเลเวลสี่สิบเก้าแล้วเห็นปะโคตรไว อ่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตมากดรับขอพร เรียบร้อย โอเค งั้นเดี๋ยวจะพาไปดูอีกตัวละครหนึ่งแล้วกันนะคะ ไป โอเค ตอนนี้เกตกลับมาที่หน้า login แล้วนะคะ ก็คลิกไปที่ตัวละครตัวนี้เลย เดี๋ยวจะให้ดูว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยที่เป็นจักรอสูรเนี่ยจะเป็นเยี่ยงไร เพราะว่าตอนนี้อ่าสามารถเล่นได้สี่ สี่ตัวละครเลยนะเออหนึ่ง ไอ ดี นะคะ แต่ว่าถ้าไปเล่นเซิร์ฟอื่นก็ได้อีกสี่ อีกสี่ สี่ สี่ไปเรื่อยๆ นี่อันนี้คือเป็นของอ่าจักรอสูรนะคะ ซึ่งตัวละครตัวนี้จะเซ็กซี่มาก คนละแบบกันเลย ถ้าเติมเงินนะคะ จะได้เป็นจักรสองอันนี้เข้ามานะ แล้วก็พูดเหมือนเดิม คือตัวนี้เกตเติมแล้วแหละ ตัวนี้เกเติมแล้ว เกเติมทุกตัวเพราะว่าแค่ สามสิบห้า บาทเองเราก็ได้แล้วไง แค่คลิกเติมเงินปุ๊บนะคะ สามสิบห้า บาทปุ๊บ เราก็จะได้ของเทพๆเลยนะ อันนี้คืออะไรอะ หีบอาวุธเทพสุดโต่ง อ๋อ สุ่มหีบสุ่มอาวุธค่ะ นะคะ เก้าสิบเก้า บาท ไม่นับกิจกรรม เออ ก็มีแบบพวกของให้เติมมายั่วๆเราอีกเยอะแยะมากมาย อันนี้คือตัวละครเวล สี่สิบสอง ของเกณแล้ว สี่สิบสอง แล้วอะ เออ เวล สี่สิบสอง แล้ว แล้วก็มีออโต้ออนไลน์กี่นาทีรับของนะคะ ซึ่งตัวนี้เกก็เล่นมาก่อนหน้านี้มาสักพักหนึ่งแล้ว ซึ่งติดมาก เกไม่เคยเล่นตัวละครผู้ชาย ใครเล่นตัวละครผู้ชายก็อย่าลืมพิมพ์บอกใต้คลิปด้วยว่ามันสนุก มันเทพ มันอลังการขนาดไหนนะคะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้เกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ ใครที่อยากเล่นกับเกสอย่าลืมโหลดเกมนี้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวเกสจะฝากลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เข้ามาเล่นด้วยกันเยอะๆ บอกเลยว่าโคตรสนุก พูดเลยว่าเนื้อเรื่องถ้าเกิดอ่านไปเรื่อยๆเนี่ย เหมือนอ่านนิยายเลย เหมือนอ่านการ์ตูนเลย เดี๋ยวขอฝึกไปก่อน เออ มีร่างจำแรงด้วย เอาชนะแล้ว สู้ชนะแล้วแบบงงๆ มีร่างจำแรงด้วย แล้วตัวละครมีทั้งน่ารัก เท่ แล้วก็แบบภาพอลังการมาก สวยเวอร์เวอร์มากๆอ่ะ เออ โอเค ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย